ปลดปล่อยตนเองไปตามลำธารเปลี่ยว โดดเดี่ยวคนเดียวเลี้ยวมองดูรอบกาย โดดเดี่ยวเดียวได้กระหายพบเพื่อนร่วมทาง โลกที่อ้างว้างเส้นทางที่ไกล
คนกรุงเก่าเล่าเรื่องครับ ซึ่งฟังได้ทั้งที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดห้า คลื่นความคิดอสมท ถ้าฟังที่ เก้าสิบหกจุดห้า นั้นตอน ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืน ช่วงแรกเราจะมีเพลงสากลมานำเสนอด้วย แล้วก็คุยเรื่องเพลงด้วย พอหอมปากหอมคอนะครับ แต่สำหรับถ้าฟังกันทาง YouTube ช่องมาโนชพุฒตาล Official ก็จะเหลือแต่ ช่วงที่เป็นเพลงสากลเราก็จะแยกออกไปเนื่องจากเพื่อป้องกันการมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ แต่ว่าเราจะเก็บเรื่องเล่า และบทเพลงที่ใช้ก็เป็นเพลงของบริษัท Milestone บริษัทเดียวเราจะได้ไม่มีปัญหากับใครนะครับ เราจะเดินเรื่องกันต่อนะครับ ซีรีส์ตามล่าหาแต่อ เมื่อคราวที่แล้วเราอยู่ที่เยรูซาเล็ม แล้วเราก็ได้เห็นภาพ เราจิบชาไปด้วย จิบก่อนครับ ตอนหลังใครจะไปทนจิบอยู่ได้ใช่ไหมครับ ใครจะไปทนนั่งดื่มอยู่ได้ เขามีเรื่องมีราวกัน ได้เห็น ซึ่งเราก็รับรู้อยู่แล้วครับ รู้กันมานานแล้วว่ามันขัดแย้งกันมา แต่โบราณโบราณน่ะเราก็ไม่ไม่น่าจะจบสิ้นได้เรื่องแบบนี้นะครับ ไอ้ฝ่ายที่มันเกลียดชังยิวก็ อย่างอิหร่านเนี่ยก็บอก กูจะแบบ ลบประเทศอิสราเอลจากออกจากแผนที่โลกเลย โอ้โหผมใช้ภาษานะ จะลบประเทศนี้ออกจากแผนที่โลก ฟังดูแบบน่ากลัวมากเลย และบรรดาประเทศอาหรับที่อยู่ ในละแวกนั้นทั้งหมดนะเลบานอน ซีเรีย ทั้งหมดแหละครับ อียงอียิปต์ เขา บ่อยครั้งไปเขาก็รวมๆกันแล้วแบบ ลุม ลุมตีอิสราเอลแต่แบบแพ้ทุกที และแต่ละครั้งที่แพ้นี่ก็จะถูกอิสราเอลลุกคืบยึดดินแดนนู้นเพิ่มยึดดินแดนนี่เพิ่มนะครับ อย่างที่เขายึดยึดไว้นะมีที่ราบสูงโกลันเนี่ย ซีเรียก็ยังไม่ยอมนะ บอกว่ายังประกาศสงครามกันอยู่แต่อิสราเอลก็ไม่รู้ละกูส่งทหารไปยึดครองเอาไว้อะ คนอิสราเอลขึ้นไปเที่ยวได้ผมไม่เคยขึ้นไปสัมผัสบรรยากาศบนที่ราบสูงโกลันเลยแล้วก็ไปจากทางอิสราเอลเนี่ยแหละไปกับ คณะของ เอกอัครราชทูตไทยณกรุงเทลอาวีฟ ก็เลยมีมีความสะดวกเกิดขึ้นไปเองนี่ท่าทางจะไม่ง่ายนะครับ รอบๆนั้น ไม่มีใครเขา เขาญาติดีกับอิสราเอลด้วยอ่ะ เพราะฉะนั้นอิสราเอลก็เลยแบบ โดดเดี่ยวแต่เขาไม่ได้เดียวดายเพราะเขามี back จากสหรัฐอเมริกา back จากทางอังกฤษอังกฤษนี่เยอะอยู่เหมือนกันและ back เขาใหญ่ซะด้วยสิใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่เรียกว่าไม่เรียกว่าเดียวดายอ่ะแม้ว่าจะโดดเดี่ยวอยู่ท่ามกลางศัตรู สิ่งหนึ่งที่อิสราเอลทำก็คือผลักดันชาวปาเลสไตน์ให้ออกไปจากแผ่นดินของตัวเอง ชาวปาเลสไตน์ค่อยๆถูกบีบถูกบีบถูกไล่ไปเรื่อยนะครับ อย่างแถวกรุงเยรูซาเล็มเนี่ยชาวปาเลสไตน์ก็ถูกกันให้ไปอยู่กันกระจุกหนึ่ง พื้นที่ที่ถูกกันไปให้ไปอยู่ก็คือเขาเรียกว่า West Bank ถ้าเราแผนที่มากลางเนี่ย West แปลว่าตะวันตก แต่ไม่ได้หมายถึงตะวันตกของอิสราเอลครับเป็นตะวันตกของทางอาหรับคือตะวันตกของทางจอร์แดนเพราะเมื่อก่อนจอร์แดนนี่เขา กินพื้นที่มาจนถึงกรุงเยรูซาเล็มอ่ะ เมื่อก่อนก็จะมีการขีดเส้นเลยฝั่งนี้จอร์แดน ฝั่งนี้อิสราเอล ก็นั่นแหละฝั่งตะวันตกของจอร์แดนเขาเรียกว่าเวสต์แบงก์ ปาเลสไตน์ก็เลยถูกผลักให้ไป ไปพำนักอยู่ที่นั่นไปทำมาหากินไปอยู่อาศัยกันซึ่งเขาก็ไม่ต้องการนะครับ อิสราเอลก็เลยใช้วิธีสร้างกำแพงมันเลย เหมือนอย่างที่โดนัลด์ทรัมป์กำลังพยายามจะทำอยู่เนี่ยจะจะสร้างกำแพงกันเม็กซิโกออกจากชายแดนเท็กซัสนะเพื่อไม่ให้คนเม็กซิโกเข้ามาได้ง่ายๆแต่ของอิสราเอลนี่ก็ทำไว้ก่อนแล้วนะครับทำไปแล้วเลยกำแพงสูงเลยครับเป็นกำแพงคอนกรีตสูงแล้วด้านบนยังมีลวดหนามอีก แล้วพ้นจากกำแพงไปเนี่ยซึ่งเป็นเขตที่เรียกเวสต์แบงค์เนี่ย ก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของชาวปาเลสไตน์ แล้วก็ตั้งเป็นเมืองขึ้นมาไม่ใช่ตั้งเรามันเป็นเมืองอยู่แล้วครับ ก็ตอนนี้ก็คล้ายๆจะเป็นเมืองหลวงชั่วคราวของ คือปาเลสไตน์เขาก็อยากจะตั้ง ประเทศเขาขึ้นมาเป็นประเทศเหมือนกัน แต่ก็ถูกกีดกันจากทางสหประชาชาติแล้วก็ทางอิสราเอลโดยมีสหรัฐหนุนหลังเนี่ย ก็เลยใช้เมืองที่ชื่อว่ารามุลลอฮ์ เป็นเมืองหลวงชั่วคราวไปก่อน คือต่างฝ่ายต่างอยากได้ เยรูซาเล็มเป็นเมืองหลวงของตัวเองนะ อิสราเอลก็จะเอาแต่สหประชาชาติก็ยังไม่กล้า ก็เลยบอกเอ็งอยู่ตรงเทลอาวีฟไปก่อนใช้เป็นเมืองหลวงไปก่อน เยรูซาเล็มนี่เอาคาราคาซังไว้อย่างเงี้ย ส่วนทางปาเลสไตน์ จะตั้งประเทศได้หรือไม่ก็ไม่รู้ละแต่ว่าตอนนี้ใช้เมืองรามุลลอฮ์ ตั้งเป็นเมืองหลวงชั่วคราว แล้วรามุลลอฮ์นี่มันอยู่ติดกับชายแดนอิสราเอลครับอยู่ พ้นกำแพงคอนกรีตไปไม่ไกลนักอะ ทีมงานผม ไม่ใช่ทีมงานผมทีมงานเขา ทีมงานพื้นที่ชีวิต ก็มีไอเดียว่า เราเดินทางมาถึงนี่แล้ว เราควรจะไปสัมผัส ชีวิตของเมืองรามุลลอฮ์ ในปาเลสไตน์กันบ้างดีกว่า มันฟังดูน่าสนุกนะครับ แต่เวลาปฏิบัติมันก็เร้าใจอยู่เหมือนกัน เพราะไอ้คราวที่ผมไปที่ราบสูงโกลันน่ะ ผมไม่ได้ไปเอง ไปกับ คณะทูตซึ่งมีเอกสิทธิ์ทางการทูต มีทหารมีตำรวจมีการประสานงานอะไร ซึ่งมันก็ ก็มีความมั่นใจในการเดินทาง แม้ว่าเป็นพื้นที่ที่ ที่อยู่บนความขัดแย้งเลยเป็นพื้นที่ที่ยังประกาศสงครามกันอยู่ว่าจะตู้มต้ามอะไรก็ได้นะครับ แต่การเดินทางไปรัมบุลลอฮ์ของผมกับทีมงานพื้นที่ชีวิตนั้น ไปกันเองแบบ แบบกะเหรี่ยงอะไปกันแบบบ้านๆอะไม่มีการติดต่อประสานงานอะไรทั้งนั้น จะเรียกว่าลักลอบไป ก็ ก็ไม่รู้สิ เพราะว่าเราได้วีซ่าประเทศอิสราเอล และอิสราเอลเขาถือว่า เขตนั้นก็เป็นเขตยึดครองเขาอยู่ดีแหละ เราก็เลย โมเมว่าเอ้ยไปได้ แล้ววิธีไปครับไปขึ้นรถเมล์ไปกันเองไปพร้อมๆกับ ชาวปาเลสไตน์นั่นแหละที่เขาเข้ามาทำงานในเยรูซาเล็มแล้วตกเย็นเขาก็จะเดินทางกลับไปรัมบุลลอฮ์กันไปกลับไปบ้านเขาว่า มันก็จะมีท่ารถอยู่แถวๆชายแดนนะครับเป็นท่ารถเมล์ อยู่ใกล้ๆไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ใกล้ๆกับ ริมริมกำแพงของ ของกรุงเยรูซาเล็มริมกำแพงเมืองโบราณก็จะมีท่ารถอยู่คล้ายๆท่ารถหมอชิดแบบนี้ครับนั่นแหละเราก็ไปต่อคิวขึ้นรถที่นั่นดูว่าสายไหนจะไปรามุลลอฮ์ โอ้ยสนุกมันเจียวจ้าวมันโวยวายมัน บ้าบอคอแตกดีมากเลย ไอ้กระเป๋ารถเมล์ครับคือคนประสานงานนะนะคนแบบว่า เชียร์แขกอะตอนเราขึ้นรถอะก็ถามมาจากไหน ออกมาจาก แบงคอกเท่านั้นละคุณเอ้ยมันเฮเอ้ยแบงคอกมันก็คุยเรื่องไทยแลนด์กันนู่นนี่ เราก็เลยส่งเสียงเจียวจ้าวไปกับเขาด้วยคือคือเขาเขาดังเราก็ดังไปด้วยเพื่อความบันเทิงครับ เพื่อกลบเกลื่อนความตึงเครียดในใจของผมด้วย แล้วเราก็ขึ้นรถเมล์กันไป รถเมล์มันก็เดินทางไปตามเส้นทางของถนนนะครับแต่มันจะต้องผ่านด่านหลายด่านมากและแต่ละด่านนี่ก็จะมีทหารอิสราเอลพร้อมอาวุธหนัก ปืนขนาดหลายแรงทั้งหลายครับปืนสั้นปืนยาวระเบิดห้อยเต็มตัวเลย เดี๋ยวให้รถจอดแล้วเดี๋ยวเดินขึ้นบนรถแล้วเหมือนคุณดูในหนังอะ เวลาคุณจะลักลอบเข้าเมืองอะไรแบบเนี้ย จะมีทหารตำรวจเดินมาแล้วก็สุ่มอะดูหน้าไอ้คนนี้ดูหน้าขอดูบัตรคนนั้นไอ้คนนี้มันก็ไม่ขอดูข้ามไปขอดูบัตรไอ้คนนี้ บางคนดูบัตรแล้วมีปัญหาเชิญเราไปข้างล่าง ใจแม่งเต้นตุ้มตุ้มต้อมต้อมอะคุณผู้ฟังก็เดินมาถึงพวกเรา เดินปั๊บขอดูพาสปอร์ต เรามีพาสปอร์ตจากประเทศไทยไว้มันก็แบบคงเห็นว่าเราไม่เกี่ยวอะไรด้วยนะครับคงไม่เกี่ยวข้องอะไรด้วยอะ แม้ว่าหน้าผมจะออกอาหรับอาหรับออกไปปาเลสไตน์แต่ว่าพาสปอร์ตเขียนว่า Thai people อ่ะก็เลยแบบขอดูเฉยแล้วก็คืนพาสปอร์ตให้ผมผมก็ กลัวแบบว่ามันจะยึดพาสปอร์ตไปแล้วเชิญ you ลงมาข้างล่างดิ แล้วปล่อยทีมคนอื่นไปแล้วเก็บผมไว้คนเดียวอย่างเงี้ย ผมจะทำไงวะ ผมก็นึกว่าผมจะทำไงเหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เกิดขึ้นครับ เราก็เลยได้เดินทางไปกับรถบัสกันเนี่ยก็เนี่ยผ่านอีกหลายด่านจนสุดท้ายเข้าถึงพ้นเขตของ ของตัวเยรูซาเล็มพ้นเขตของตัวอิสราเอลเข้าสู่ดินแดนปาเลสไตน์เข้าสู่เมืองรามุลลอฮ์ โอ้โหรถมันติด คือ ก็ต้องยอมรับนะครับเรื่องการจัดการเรื่องระเบียบเรื่องวินัยอะไรของเขาก็เป็นสไตล์ของเขาอะเป็นสไตล์แบบปาเลสไตน์อะเน้นโวยวายไว้ก่อนเน้นเสียงดังไว้ก่อนบีบแตรกันสนั่น ระหว่างที่รถจอดอยู่เราก็เลยนึกในใจ กูไม่รอแล้วติดนานเหลือเกินก็เลยชวนกันเดินเลยกันดีกว่าเพราะเราถึงรามุลล้อแล้วแล้วเราก็ไม่ได้มีจุดหมายปลายทางอะไรชัดเจนนะแค่มาเก็บภาพมาดูบรรยากาศแล้วก็เลยตั้งใจด้วยว่าจะหาคาเฟ่ชาวปาเลสไตน์ ดื่มชาดื่มกาแฟกันสักคนละแก้วสองแก้วด้วยนั่นแหละ ผมถึงเอามาเข้าอยู่ในซีรีส์ตามล่าหาแต่อไงเพราะว่าเราจะไปดื่มชากันในรามุลล้อใช่ไหมพ่อจะประคุณมันจะประคุณลุนช่องเลย มาดื่มกันไกลมากเลยนะครับแล้วบรรยากาศก็พิลึกมากเลย กลางถนนนะคุณผู้ฟังที่รถต่อคิวกันยาวนะครับ ข้างล่างบนถนนก็มีคนที่รำคาญรถติดก็ลงมาเดินกันก็แต่งชุดแบบอาหรับอะครับคลุมฮิญาบโผล่แต่ลูกตากันมีผู้ชายก็สวมยีนสวมแจ็คเก็ตหนวดเขาครึมสวมหมวกเดินกันลุงตุงนั่งไม่หมด มอเตอร์ไซค์จักรยานคนเดินถนนรถเข็นมันอยู่บนกลางถนนนั่นแหละทุกอย่างอยู่กลางถนนหมดเลยสองฝากฝั่งก็จะเป็นตึกแถวก็เป็นร้านค้าก็มีของทุกอย่างขายแล้วครับเหมือนก็แบบเหมือนคุณผ่านไปแถวบางลำพูเหมือนคุณผ่านไปแถว อ่า วรจักรอะไรอย่างเงี้ยมีทุกอย่างเครื่องจักรมีขายชามีขายเครื่องเทศขายเสื้อผ้าขาย ผ้าคลุมฮิญาบขายผักผลไม้อยู่ในตึกแถวเลยนะแต่กลางถนนน่ะมีแต่รถ มีแต่คนเดิน รถมีตั้งแต่จักรยานมอเตอร์ไซค์ รถเข็น คนเดินรถเก๋งรถบัสรถบรรทุก ต่อแถวเบียดอยู่กลางถนนนะ และที่มีแทรกอยู่ตรงกลางถนนแล้วโดดเด่นมาก ก็คือเป็นผู้ชาย มีหลายคนเลย และแต่งตัวด้วยสีสัน ฉูดฉาดเป็นสีออกแดงและตัวใหญ่นะครับ ถ้าดู จะให้อธิบายง่ายเหมือนลิเกอ่ะ เหมือนคนแต่งชุดลิเกมายืนอยู่กลางถนนนะครับ แต่ว่านอกจากแต่งชุดลิเกยืนอยู่กลางถนนแล้วเขายังมีหม้อใบใหญ่สะพายไว้ข้างหลัง แล้วจากหม้อใบใหญ่ที่สะพายข้างหม้อเขาจะวิจิตรมากเป็นหม้อโลหะสีทองมีลวดลายคลิปนะครับ แล้วก็ต่อสายม้วนอ้อมจากด้านหลังพันคอเขาแล้วก็มาถือไว้ข้างหน้า และที่หน้าอกเขาเนี่ยเขาจะพกแก้วห้อยไว้เต็มเลย ทำอะไรรู้ไหมครับ ขายแฟเอ้ยขอไปขายกาแฟขายชากลางถนน <laughs> อย่างบ้านเรานี่เราจะมีขายพวงมาลัยกลางถนนใช่ไหม นี่เขาไม่ขายพวงมาลัยครับเพราะเขา ไม่ได้บูชาพระเจ้าแบบแบบสังคมชาวชาวไทย ของเขาใช้ อ่าเขาเขาขายชาขายกาแฟกันเขาก็เดินไปตามรถที่ติดอยู่อะไอ้คันไหนจะดื่มก็เปิดกระจกมาเคาะเรียก จ่ายตังค์เขาก็ เอาไอ้กรวยไอ้ท่อสายที่อยู่ข้างหน้าเขาด้วยครับแล้วก็ก้มโค้งเพราะว่าเพื่อให้ชาหรือกาแฟที่อยู่ที่หม้อข้างหลังเนี่ยมันไหลมาตามท่อแล้วก็ใส่แก้ว แล้วก็ยื่นให้ลูกค้าลูกค้าก็รับชาไปจ่ายตังค์ <laughs> ขายชาขายกาแฟกันกลางถนนแบบนี้เลยนี่มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าคนปาเลสไตน์นี่กินชากินกาแฟกันแบบ ทุกเวลาจริงๆแม้กระทั่งรถติดอยู่กลางถนนก็ยังอยากดื่มชาร้อนอยากดื่มกาแฟร้อนนะครับแล้วก็มีบริการขายให้ด้วย เพราะฉะนั้น ในเมื่อคุณกินกันขนาดนี้ ชากาแฟมันต้อง ไม่ธรรมดานะมันต้องเมามันแน่เลยเราก็เลยเดิน ถ่ายวิดีโอไปตามเมืองไปตามถนนลนแคนต่างๆนะครับทักทายพูดคุยกับผู้คน ก็เป็นมิตรดีทุกคนเลยครับแม้ว่าน่าจะดุนะแต่คุยหัวเราะสนุกถามอะไรก็อธิบายดีพาไปส่งเดินชี้ สนุกอะ มันก็ลดความตึงเครียดลดบรรยากาศแล้วตอนนี้มองไปทางไหนก็ไม่มีแล้วพวกทหารพวกตำรวจที่แบบถือปืนอะไรไม่มีแล้วเพราะนี่เป็นเขตของชาวปาเลสไตน์เขาพวกอิสราเอลพวกยิวไม่ได้เขา ไม่กล้าเข้ามาเดี๋ยวด้วยซ้ำผมว่าเข้ามามีเรื่องอ่ะเข้ามาคงคงโดนยำแน่ๆเลยอ่ะพ้นเขตแล้วไม่โผล่เข้ามาเลยครับก็จะมีแต่ช่วงปาเลสไตน์ด้วยกันทั้งนั้นเลย แต่ผมก็ไม่รู้นะ ที่มองเห็นถือในตะกร้า อะไรอยู่ในตะกร้าเราก็ไม่รู้ แบกอยู่ในเป้อะไรอยู่ในเป้เราก็ไม่รู้เพราะว่า อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ในพื้นที่ที่ ที่อารมณ์ขื่อแปรมันยังไม่ชัดเจนนะครับ เขาก็เลยอยู่กันด้วยความ ความคลึกครื้นอ่ะ เพื่อกลบเกลื่อนความตึงเครียดมั้งอยู่กันด้วยความคลึกครื้นก็จะเครียดหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือผมเครียดไปเองก็ไม่ทราบได้เหมือนกันครับ เราก็เอ๊ะไว้จะดื่มกาแฟกลางถนนแบบเขาดีไหมก็ลองกันมาดูแก้วหนึ่งพอได้พอได้แต่ว่าอยากได้บรรยากาศ นั่ง นั่งร้าน คุณรู้ไหม ปาเลสไตน์นี่ผู้นำเขาในอดีตที่โด่งดังมากคือใคร ยัสเซอร์อาราฟัต ยัสเซอร์อาราฟัตผู้นำ พี แอล โอ Palestinian Palestine อะไร Organization เนี่ยชื่อย่อคือ พี แอล โอ สมัยก่อนนี้ สมัยนี้เราจะได้ยินแต่อะไร อัลเคดะ ได้ยินแต่พวก ที่อยู่อัฟกานิสถานพวกอะไรนะตอลิบัน ได้ยินชื่อพวกไอซิสเนี่ยเข้ามาโดดเด่นใช่ไหมครับ สามสี่ชื่อเหล่านี้แต่เมื่อก่อนนี้ชื่อที่โดดเด่นที่สุดในการเคลื่อนไหวระหว่างความขัดแย้งยิวกับอาหรับนี่คือ พี แอล โอ และผู้นำที่เขาโดดเด่นมากคือยัสเซอร์อาราฟัต หล่อเป็นหนุ่มหล่อนะครับแล้วก็คลุมหัวด้วยผ้าคลุมแบบสไตล์อาหรับแล้วก็มีที่คาดหัวข้างบนแต่แต่งชุดทหารข้างล่างแต่งชุดทหารแบบชุดสีกากีชุดซาฟารีแบบเนี้ยโอ้ยดูเก๋ามาก ผมว่าหน้าคล้ายริงโก้สตาร์มือกลองวง The Beatles อยู่นะยัสเซอร์อาราฟัตเนี่ย ความโด่งดังความเป็นวีรบุรุษของเขานั้น ดูได้จากในเมืองรามุลลอฮ์ ไม่ว่าคุณจะมองไปตรงไหนคุณจะเห็นภาพถ่ายเขาบางทีเห็นชื่อเขาที่พ่นอยู่บนกำแพง ยัสเซอร์อาราฟัต และเราเหลือบไปเห็นคาเฟ่แห่งหนึ่งชื่อว่า ยัสเซอร์อาราฟัตคาเฟ่หรือลามุลลอฮ์ลามุลลอฮ์คาเฟ่แต่มีรูปของยัสเซอร์อาราฟัตโชว์ตั้งหลาอยู่หน้าร้าน เราเลือกร้านนี้
วันไหวที่พบเจอ เฝ้าเพ้อถึงความใฝ่ฝัน มีความเหงาความรักภายใน หัวใจโบกบินเสมอ คงเป็นเพียงแค่ฝันวันวานเส้นทางชีวิตแสนเปลี่ยว ห่างร้างจากใจ ความเป็นจริงที่ได้เผชิญเส้นทางวันนี้ต้องอยู่ทนสู้เพื่อใคร เวลาได้ล่วงเลย กว่าฉันจะได้เข้าใจ เกิดสายใยชีวิตเดียวกัน จะฝ่าฟันผูกพันแด่เธอ คงเป็นเพียงแค่ฝันวันวานเส้นทางชีวิตแสนเปลี่ยว ห่างร้างจากใจความเป็นจริงที่ได้เผชิญเส้นทางวันนี้ต้องอยู่ทนสู้เพื่อใคร หากย้อนวันคืนใหม่ ไม่ขออ่อนแออย่างนี้ ขอแรงสู้ทน ต่อไป คงเป็นเพียงแค่ฝันวันวานเส้นทางชีวิตแสนเปลี่ยวห่างร้างจากใจความเป็นจริง ที่ได้เผชิญเส้นทางวันนี้ต้องอยู่ทนสู้เพื่อใคร โลกใหญ่ใบนี้ไม่มีใครครอบครอง ไม่แบ่งเป็นสองเพ่งมองดูแม่น้ำ
ร้าน ร้านที่ที่เลือกเข้าไปเนี่ยนะครับ ก็เป็นร้านกาแฟ ชื่อร้านก็เขียนว่ารามุลลอฮ์เป็นชื่อของ ของเมืองอยู่แล้ว แล้วก็มีภาพถ่ายของ ผู้นำ พี แอล โอ ซึ่งท่านล่วงลับไปแล้วนะครับนายยาเซอร์อาราฟัต ในภาพจำที่ ที่เราเห็นในภาพข่าวนั่นแหละคือภาพถ่ายภาพนั้นเลยแหละครับ ภายในร้านก็จะ ตลบอบอวลไปด้วยควัน ของชิชา ไม่ต่างจากในประเทศอื่นๆที่ ที่มีวัฒนธรรม สูบชิชาของอาหรับกันเนี่ย ไม่ว่าคุณจะไปอิหร่าน แม้ว่าเขาจะเรียกตัวเองว่าเป็นเปอร์เซียนะครับ แล้วเขาก็จะดูเหมือน มีความรู้สึกเหยียดเหยียดว่าเขา เหยียดเหยียดอาหรับหน่อยๆเปอร์เซียเนี่ยเขาจะคิดว่าของเขาเป็นวัฒนธรรมที่สูงส่งกว่า คุณไปซาอุดีอาระเบียคุณไปโอมานคุณไป ดูไบคุณไป อิรักคุณไป ซีเรีย คุณจะเห็นผู้คนนิยม สูบ ชิชากันมากที่บ้านเราเรียกว่าบารากูครับ เพราะฉะนั้นเข้าไปในเขตปาเลสไตน์ในในกรุง รามุลลอ คาเฟ่แห่งนี้ก็จะให้บริการสูบชิชา ทุกโต๊ะที่มานั่งอยู่นี่จะมีโต๊ะละ เครื่องสองเครื่องรู้จะเรียกอะไรดีเป็นกระบอกหรือเป็นเครื่องดีกว่านะครับเป็นชุดนะครับ มากันห้าคนบางทีก็ห้าชุดเลย คือไม่ไม่สูบด้วยกันนะของใครของมันเลยครับ แล้วก็มีขายชา ขายกาแฟชาก็มีทั้ง ชาดำ ใส่สะระแหน่เติมน้ำตาลทราย หรือเป็นชาใส่นม กาแฟก็มีเหมือนร้านกาแฟโดยทั่วไป แล้วของกินประกอบก็จะเป็นพวกขนมหวาน มีถั่ว มีขนมปัง มีผลไม้ แล้วก็มีน้ำผลไม้ด้วยครับก็มักจะมีน้ำทับทิม กับน้ำส้ม แล้วก็น้ำมะขามแล้วก็น้ำกระเจี๊ยบเนี่ยจะเป็นเครื่องดื่มที่ เจออยู่โดยทั่วไปในคาเฟ่ของของปาเลสไตน์ ตอนที่เราเข้าไปนั้นแบบ ทีแรกเสียงในร้านก็ขโมงโฉงเฉงด้วยเสียงคุยกันเนี่ยพอเราเดินเข้าไปก็ ทุกอย่างอยู่ในความเงียบ คือทุกคนหยุดคุยกันแล้วหันมามองเฮ้ย เพราะเขาก็คงมีความหวาดระแวงอยู่ครับว่าไอ้ที่มาแปลกหน้านี่มันใคร มันเป็นใครมาจากไหนใช่ไหม เราเป็นสายลับหรือเปล่าวะ เป็นผู้ที่อาจจะแบบมาล้วงความลับของชาวปาเลสไตน์เอาไปขายให้ ยิวให้ อิสราเอลหรือเปล่าวะ เพราะทุกคนทุกคนเลยเงียบ จบจ้องมองมาที่เรา เราก็เดินไปที่เคาน์เตอร์ พอเราสั่งเครื่องดื่มปั๊บก็เลยเริ่มคุยกัน เขาก็ถามเรามาจากไหนเราบอกมาจากไทยแลนด์ พอสิ้นสุดคำว่าไทยแลนด์ เสียงเออกระเลิกในร้านเออกระทึกคึกโครมดังขึ้นมาทันที บางโต๊ะก็หันกลับไปคุยกัน ดูดชิชากันดื่มกินกันต่อ ไม่สนใจบางโต๊ะก็หันมาสนใจแล้วลุกขึ้นมาคุยลุกขึ้นมาถามเลยครับโอ้ไทยแลนด์เป็นยังไงอยู่มาจากไหน เขาเรียกว่า break the ice น้ำแข็งก็ถูกทำลายลงแล้ว ความรู้สึกแปลกหน้ากันก็ค่อยๆ จางลงเริ่มกลายเป็นความคุ้นเคยเราก็เริ่มแบบ ผมก็เริ่มปฏิสัมพันธ์ดิคุยกับคนนู้นทีคุยกับคนนี้ทีนั่งร่วมโต๊ะเขาขอถ่ายรูปกัน ก็เลยกลายกลายเป็นความบันเทิงอีกชนิดหนึ่ง ผมก็ได้นั่งโต๊ะร่วมกับชาวปาเลสไตน์สี่สาห้าคน ไอ้เจ้าวรรณสิงห์ก็นั่งอีกโต๊ะหนึ่งคุยกับอีกสองคนช่างภาพกับบันทึกภาพโปรดิวเซอร์ กลายเป็นแบบร้านนั้นลามูลอคาเฟ่เลยกลายเป็นสถานที่ถ่ายทำรายการของ ของพื้นที่ชีวิตไปโดยปริยายโดยได้รับความร่วมมืออย่างดี มันแตกต่างจาก จากที่ประเทศอิสราเอล ที่กรุงเทลอาวีฟอย่างมากเลย ในกรุงเทลอาวีฟ สมมติเวลาเราหยิบกล้องขึ้นมา แล้วก็ แพนกล้องไปเนี่ย ถ้ามีคนยิวอยู่ มันจะยกมือขึ้นห้ามถ่าย ไม่ให้ถ่าย ห้ามถ่ายเด็ดขาด บางทีมีตำรวจมาบางทีมีทหารมาถามว่าเรามาทำอะไรกันถ่ายไปทำไม คือเราขยับตัวยากมากเลยแล้วก็แบบดูเหมือนผู้คนจะแบบ อ่า อะไรล่ะ ไม่ให้ความ ไม่มีมิตรภาพด้วยอ่ะเออจะแบบว่า ไม่ไม่อยากให้เราทำอะไรให้ด้วยเลยครับ ในขณะเดียวกันบางทีผมหมายถึงที่อิสราเอลนะที่เทลอาวีฟนั้นแต่เวลาพอเราเดินกันอยู่เป็นกลุ่มนะ หรือบางทีมีผู้หญิงชาวยิวเดินมาหาเราแล้วบอกขอเวลาให้เราฟังเขาคุยหน่อย อ้าวเราก็ เราเงินได้อยู่แล้ว เธอเริ่มเผยแพร่ศาสนาเธอเริ่มคุยเรื่องทัศนะทางการเมืองเพื่อ เพื่อเชียร์ เชียร์ตัวเองเชียร์ประเทศตัวเอง ที่อย่างเงี้ยครับ ขอให้เราฟังได้เราก็ยินดีฟังเราก็คุยด้วยแต่พอเราจะยกกล้องขึ้นถ่ายเธอบ้างเธอปฏิเสธเธอห้ามเออ แบบ เราขอไม่ให้แต่จะขอจากเราเราให้เสมอ แต่มันคนละแบบกับที่ชาวปาเลสไตน์ในรามุลลอเลย ขอถ่ายอะไรมาจูงมือพาไปเลยพาไปเกินกว่าที่เราอยากได้ด้วย เสนอหน้าเข้ามาพูดเข้ามา มันเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเป็นอีก วิถีมันเป็นอีกของประเพณีวัฒนธรรมที่ที่มันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ด้านหนึ่งเคร่งเครียดดุดัน ไม่ยอมไม่ให้มีแต่จะเอา ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่ง โอ้ไม่มี ไม่มีเรื่องอะอะไรก็ได้ อยากจะได้อะไรให้หมดจะให้ได้นะครับ ซื้อชาแก้วหนึ่งแถมอีกแก้วหนึ่งคือกลายเป็นแบบคุยกันสนุกขโมงโฉงเฉงมากเลย เมื่อมันเกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้นนะคุณผู้ฟังคิดว่าเราจะรู้สึกยังไง และความขัดแย้งระหว่าง อันนี้คุณผู้ฟังก็ฟังความข้างเดียวนะฟังฟังผมฝ่ายเดียวนะครับเพราะผมเป็นคนเล่าอยู่คนเดียว แต่ก็ ถ้าคุณผู้ฟังมีโอกาสก็ลองแสวงหาข้อมูลว่า อันความขัดแย้งของปาเลสไตน์กับยิวนั้น จะให้เราไปยืนอยู่ฝั่งไหนเข้าข้างไหนเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับเราก็ ปัญหาของเราสังคมไทยคนไทยเราก็เยอะพออยู่แล้วนะแต่นี่ผมเอามาเล่าให้ฟัง เอามาเล่าให้ฟังให้เห็นถึงบรรยากาศของวิถีที่มันแตกต่างกันคิดต่างกันรู้สึกต่างกันนิสัยใจคอต่างกัน เอาละครับ วันนี้ ตามล่าหาแต่อ จะจบลงที่ร้านน้ำชารามุลเลาะห์คาเฟ่กลางกรุงรามุลเลาะห์ ในประเทศจะเรียกว่าประเทศปาเลสไตน์ก็ได้ประเทศปาเลสไตน์กันแล้วกัน แล้วเดี๋ยวตอนต่อไป ผมว่าจะเข้าสู่เรื่องของแต่อเสียทีหนึ่ง เพราะแบบตั้งแต่เล่าเรื่องมานี่เล่าตั้งแต่ชาคุณปู่ผมที่หัวแหลมชาจีนเรื่อยไปจนถึง ชาดำเรื่อยไปจนสุดท้ายนี่มาลงที่ ปาเลสไตน์ที่รามุลเลาะห์ พรุ่งนี้หรือตอนต่อไปเนี่ยนะครับ จะรู้กันสักทีว่าชาแต่อนั้นผมไปหลงไหลคลั่งไคล้มาได้อย่างไร วันนี้เวลาของคนกรุงเก่าเล่าเรื่องก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมก็ลาคุณผู้ฟังไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนมาโนช พุฒตาลณัฐนันท์เครือมาสมพรเสียเมือง ปิดท้ายด้วยเพลงของ Milestone ครับ สวัสดีครับ
โอว่าความรักความใครมันอยู่กันไม่ได้เลย ครั้นว่าจะทิ้งเธอไปก็กลัวเธอจะน้อยใจกลัวเราเองจะเสียใจโอเวรกรรมโอเวรกรรม เมื่อนางโมราที่เล่นไฟเมื่อนางกากีที่ไปกับครุฑรูปงาม ไปสู่วิมานชิมพลีไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นเลยไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นเลย มีดาบสองเล่มให้เธอเลือกใจนางโมราเลือกฆ่าผัวได้ยินเรื่องราวแล้วเศร้าใจ ไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นเลยไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นเลยไม่อยากให้เป็นเช่นนางโมรา โอว่าความรักความใครมันอยู่กันไม่ได้เลย ครั้นว่าจะทิ้งเธอไปก็กลัวเธอจะน้อยใจกลัวเราเองจะเสียใจโอเวรกรรมโอเวรกรรม เมื่อนางโมราที่เล่นไฟเมื่อนางกากีที่ไปกับครุฑรูปงาม ไปสู่วิมานชิมพลีไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นเลยไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นเลย มีดาบสองเล่มให้เธอเลือกใจนางโมราเลือกฆ่าผัวได้ยินเรื่องราวแล้วเศร้าใจ ไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นเลยไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นเลยไม่อยากให้เป็นเช่นนางโมรา